คุณผู้ชมครับเมื่อวานเราได้พูดคุยกับอดีตนักเตะของสโมสรโอสถสภาไปแล้วหนึ่งคนนะครับนั่นคือคับฟ้าบุญมาตุลวันนี้เรามีอดีตนักเตะโอสถสภาหนึ่งคนครับที่ตกลงใจเซ็นสัญญาย้ายมาร่วมทีมเมืองทองของเราไพฑูรย์ เทียบมาวิงแบ็กจอมเก่ามากประสบการณ์คนนี้นี่เองครับ
อ่า คือคิดว่ามันมันก็เป็นโอกาสที่ดีแล้วก็อ่าความท้าทายใหม่ๆตรงนี้
อืม อืม เป็นเพราะว่าโดยส่วนตัวแล้วเราหมดสัญญากับที่โอสถด้วยใช่ไหมครับ
อ่าใช่ครับ
แล้วตอนที่หมดเนี่ยมีหลายสโมสรติดต่อมาไหมฮะ
เอาก็ก็มีมีหลายสโมสรเหมือนกัน
เออ
แต่ผมก็ อ่าโอเคดูนั่นดูนี่ก็อ่าโอเคละตัดตัดสินใจมานี่
ปัจจัยสำคัญที่ทำให้เลือกมาที่นี่เลยคืออะไรครับ
ครับ อย่างอย่างผมเลยมาก็คือ อ่าหลายๆอย่างรวมกันทั้งทั้ง
อืม
ที่นี่ผม ต้องการ อ่าได้แชมป์
อืม
อ่าโอกาสเล่น ทัวร์นาเมนต์ใหญ่ๆก็ก็มี
อืม อืม
อย่างเดียวที่ที่ที่ผมยังยังขาดอยู่เนี่ยผมผมเล่นฟุตบอลมาก็คือแชมป์ไทยลีก
อื
นอกนั้นอย่างอื่นผมว่าผมว่าผมผ่านมาหมดแล้วครับผม
ม อืมก็เลยอยากที่จะมาหาควานหาแชมป์ไทยลีกที่สโมสรเมืองทองใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ใช่
หลายคนสงสัยว่าตำแหน่งการเล่นที่แท้จริง อยู่ของไพฑูรย์ เทียบมาเนี่ยคือตำแหน่งไหนกันแน่
บางทีผมก็งงเหมือนกัน <laughs> เพราะบางทีบางทีบางทีก็เล่นหน้าบางทีก็เล่นกลางบางทีก็เล่นหลังเล่นแบ็คอะไรอย่างเงี้ยก็
เออ เออ
ก็จริงจริงๆเมื่อก่อนจริงๆก็เล่นเล่นศูนย์หน้าแต่แต่พอถ้าถ้าตำแหน่งที่ที่แบบว่า
อืม
เล่นบ่อยที่สุดเยอะที่สุดก็ก็คงเป็นแบ็คขวาครับ
อืม
อ่า
แบ็คขวาใช่ไหมครับ
ครับเล่นตั้งแต่สมัยอ่าทีมชาติ
อืมมาพูดถึงการเซ็นสัญญาเข้ามาเป็นนักเตะเมืองทองแล้วการเล่น
อ่า
เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกการคัดเลือกก่อนสองนัดก่อนที่จะเข้ารอบแบ่งกลุ่มคิดว่าประสบการณ์ของตัวเองในการค้าแข้งต่างประเทศจะช่วยสโมสรได้ไหมครับ
อ่าอย่างอย่างอื่นเลยผมมีผมก็มีข้อมูลอ่าของอ่าศรีวิจัยา
อืม อืม
เอฟ ซีอ่าก็ก็ก็อาจจะช่วยได้ได้ได้ระดับหนึ่ง
อืม อืม
ครับผม
การที่เมืองทองจะเล่นกับทีมต่างชาติบ่อยๆเนี่ยข้อสำคัญคืออะไรครับ
ก็ก็อย่างนี้แหละครับก็ก็ประสบการณ์
อืมเข้ามาช่วยนะฮะ
คือ ใช่ครับแล้ว
อืม
แล้วก็ผมผมผม คือไม่ไม่ไม่ห่วงเรื่องเรื่องเรื่อง อ่าประสบการณ์นักเตะหรือว่าเพราะนักเตะในทีมเมืองทองก็ก็ทุกคนก็ระดับแถวหน้าอยู่แล้วอ่า
อืม
ทุกคนมีประสบการณ์มีมีความนิ่งมีอะไรอยู่แล้ว
อืมมีเพื่อนสนิทในทีมนี้ไหมครับก่อนจะมา
อ่า ก็ก็หลายคนครับก็มีหลายคนทั้งไอโอ๊ตอ่าอะไรเงี้ยไอโอ๊ตไอไอใหม่ก็
เออ <laughs> เออ
ก็ก็ ก็เล่นด้วยกันมาก่อนนะแปะชิพงศ์ก็เล่นด้วยกันมาก่อน
พอได้ เออฮะ
ครับผมก็หลายๆคน
ถ้าพูด ครับถ้าพูดถึงก่อนตอนที่อยู่โอสถมองกองเชียร์เมืองทองเป็นไงบ้าง
ก็ ที่ผมมาสัมผัสได้ได้มาลงเล่นที่นี่ก็ก็ ผมว่าผมว่า มันมันมันยังไงเนี่ยมัน ฮึกเหิมอ่ะเออถ้าถ้าได้เข้ามาเล่นที่นี่โอ้
อ่า
คนดูเยอะอะไรเงี้ยเออมันมันเหมือน
อืม
กระตุ้นให้เราโอ้เราต้อง
เป็นกองเชียร์ที่สามารถช่วย support นักเตะได้จริงๆใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ครับ
และการแข่งขันที่สูงในทีมเนี่ยกดดันเราไหมตอนเซ็นสัญญาเพราะว่ามีแต่นักเตะ big name หรืออะไรอย่างนี้อยู่ในทีมเลยฮะ
ผมผมไม่กดดันครับเพราะว่ายิ่งแข่งขันกันสูงผมว่ายิ่งดีต่อทีม
อ่า
อ่าผมว่าประโยชน์ก็จะตกมาอยู่ที่ทีมอ่าเพราะนักเตะแข่งขันเยอะ
อ่า เพราะโดยส่วนตัวเราก็มั่นใจตัวของเราเองด้วย
ครับผม
อ่า
ก็ผมไพฑูรย์ เทียบมาก็มาเป็นเหมือนอ่าน้องใหม่อ่าที่นี่ครับก็
เออ
ฝากเนื้อฝากตัวไว้กับอ่าแฟนๆเมืองทองสาวกเมืองทอง
อืม
อ่ารักผมน้อยๆแต่รักนานๆอะไรเงี้ยครับ
<laughs> แต่แต่
ครับผมผมก็จะจะพยายามทำให้ดีที่สุดทำหน้าที่ผมให้ดีที่สุดก็ ผมผมคือไม่ไม่ไม่ได้พูดอะไรมากผมก็จะใช้เท้าใช้อะไรของผมนี่แหละแทนคำพูดของผมอะไรเงี้ยครับผม
มีคำคมเด็ดๆมาฝากครับใส่เสื้อเบอร์อะไรรู้ยัง
ครับผม อ่าผมบอกไว้ว่าผมใส่เบอร์สอง
อ่าครับผมก็แฟนคลับคนไหนอยากได้ยังไงก็ตามเสื้อเบอร์สองแล้วกันนะครับ
ครับผม ครับผม
โอเคครับ thank you
ครับขอบคุณมากครับ
ด้วยประสบการณ์ของไพฑูรย์ที่ผ่านการเล่นลีกของอินโดนีเซียมาอย่างโชกโชนแล้วนั้น เขาน่าที่จะช่วยเราในฟุตบอลถ้วยเอเชียอย่าง เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกรอบคัดเลือกนัดแรกที่เราต้องเจอทีมศรีวิจายาจากอินโดนีเซีย คิดว่าไพฑูรย์นั้นเขาคงจะมีข้อมูลที่มาบอกทีมงานของเราได้เยอะเลยทีเดียวนะครับ และที่สำคัญนะครับวิงแบ็กจอมเก่าคนนี้คงจะมาช่วยเติมเต็มทางฝั่งขวาของทีมเมืองทองของเราที่ซีซั่นที่แล้วมีแค่บังกิฟคนเดียวเท่านั้นนะฮะเพื่อผนึกกำลังกันให้ทีมเมืองทองของเราป้องกันแชมป์ไทยพรีเมียร์ลีกในซีซั่นที่สามนี้ให้ได้นะครับและที่สำคัญนะครับไปไกลที่สุดในฟุตบอลถ้วยเอเชียแหมคุณผู้ชมครับนี่เป็นแค่การเสริมทัพรอบแรกๆเท่านั้นนะครับทีมเมืองทองของเราเนี่ยยังมีเรื่องตื่นเต้นให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันอีกเพราะว่าตอนนี้ตลาดการซื้อขายยังไม่ปิดนี่ครับ <laughs> จะมีใครเดินเข้ามาสู่ทีมเมืองทองอีกนั้นอุ้ยอดใจรอดีกว่าครับแค่นึกก็ตื่นเต้นแล้วล่ะครับ